สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับผมซ่องไม่ซิ่งก็ยกนะครับ วันนี้นะครับผมพามาด
ซื้อธูปูมาธูปไม่มีเลยธูปนี่มันใช้ไม่ได้หมดเลย
นะครับ อันนี้เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอให้แม่ให้ให้มารีวิวนะครับ
ทิ้งให้หมดเลย
อันเนี้ยเป็นรูปเหมือนครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองสามนะครับ
เนี่ยหัวเปียกใช้ไม่ได้
เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผม
ทิ้งให้หมดอันนี้ปืนยิงกาวให้เล็กไป
นี่มีคนมาดูเยอะเลยนะ เสียงดังไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรนะ
มีอะไร
แต่ว่าผมขอรีวิวแป๊บเดียว สวย นี่ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยหลวงปู่โต๊ะผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับผม
เนี่ย
นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับ
นี่กับเชียงไขนู่น
เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผม แล้วก็มียันนะครับ เนื้อนี่ปริ้นออกมาแบบนี้เลย สวยนะครับ เนื้อ อันนี้น่าจะเป็นผงธูปนะครับ ผมว่านะ
ซื้อธูปมา
สวย เดี๋ยวเดี๋ยวผมโฟกัสเลยดิ โห นานห่างหายไปนานไม่ได้มารีวิวนะ อันนี้เลี่ยมทองด้วยนะครับผม สวย สวยจริง อ๋อ
ก็ไม่ได้ยินเจ้าเป็นตัวนี้ตัง ก็จะบอกว่า
สวย สวย สวยองค์นี้ อืม ของจริงกับ ในหนังสือที่ผมได้ดูมานี่ มันก็ใช่ว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ
แน่นอน
โอ้ผมว่าเพิ่งเคยเห็นนะครับ ของจริงมันสวยกว่า มันมีมิตินะครับ ยิ่งเราเอียงซ้าย เอียงขวาแบบนี้นะครับ มันดูสวยจริงๆ สวยจริงๆนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอ่า ปีสองสามนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับผมที่เป็นรูปเหมือนนะครับ สวยจริงอันนี้ รายละเอียดนะครับ โอ้ ดูแบบ ใบพัดนะครับ ข้างหลังท่านนะที่ท่านนั่งนะ โต๊ะนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ เห็นแล้วอยากได้นะอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ เป็นของผู้ใหญ่นะครับ ท่านให้มารีวิวนะครับผม ขอบคุณท่านมากเลยนะครับ สวยสวยสวย โอเค วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณ ไม่เยืดเยื้อนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้รุ่นไหนยังไง ขอคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมช่องผมก็ไม่ได้ลงพระนานนะครับ โอเค ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ เรื่องราวโดยประมาณ สวัสดีครับ